สวัสดีครับ พูดดิ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนิติเดชวาหาครับ
แล้วเพื่อนสมุนที่สักทีที่สุดคือ คุณชายแชมป์เอ้ยคุณชายแชมป์นะครับ
มึงเป็นใครอ่ะ
ใช่มึงเป็นใคร
ก็เป็นคนสิครับ
ถ่ายดีๆนะแมนยู2009
จ้าจ้า
เอ้ย อย่าทำกล้องทำงั้นดิ เดี๋ยวเขาเวียนหัวคนดู
เอ้ยมันอยู่ทำอย่างนี้อยู่
พี่กี้บอก
เอ้ยมันอยู่
ทำให้ภาพไปใกล้กว่านี้ไม่ได้อะ
เออ ได้อยู่นะกดตรงกลางเนี่ยอ๋อไม่ได้นะได้ต้องซูมเข้าไปเอา
มันอยู่ทำอย่างนี้ โอ้มันอยู่ทำอย่างนี้มันอยู่
โอเค วันนี้เฮ้ย
ทำอย่างนี้
อย่า เราจะมาเล่นกลิ้งมรณะกันนะครับ กับยอดแชมป์คนเดิม วันนี้ก่อนไม่อยู่นะครับ เสียดายใช่ไหมมันยู
ใช่แล้ว
แล้วไม่เรื่องด่างอะไรเลย
ทำไมภาพมันเล็กจังเลย
อย่าเฮ่เด้
แปดนะครับ
แตกบ่าอะไร เก็บเกตเลย
สี่รอบเต็มหรือเปล่าครับ
3ครับตก3ทีเต็มนะครับ
ชั่วโมงเดียว
เฮ้ย
ด่านนี้มีเกรด1วิด้วยหรือเปล่าครับ
ครับมีครับ จะทำให้ดูแบบนี้ คลิปนี้ไม่ยาวครับไม่ยาวเขาบอกว่าไม่ยาว
พี่ด่านที่ไอ้นี่เล่นด่านพี่
ฮะ
ด่านที่ไอ้นี่เล่น
ไอ้อะไร
ไอ้ ฟุก ต่อให้แก ใช่ไหม แกให้ต่อไหม
เสร็จแล้วครับ
ตัดเลยไหม
ถ่ายเวลาด้วย ก็ดีนะ
อืด
วันนี้แค่มาสาธิตกลิ้งมรณะนะครับ